เวลาหยุดเดินเหรอได้ยังไงไฟแรงไม่หมดไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอา generator เชี่ย เฮ้ย
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเอาอีกแล้ว นี่เสียงดี
เฮลวอน โทนี่ทาคอส โอ้โหเป็นเกมผีที่เสียงล็อกมากเลย
เดี๋ยวเราเล่น4คนนี่อีก2คนจะเป็นบอทเหรอ
มั้ง
There.
โอ้ยมีเสียงพากย์ด้วย
Something just doesn't feel right about this whole thing.
เกมดีบอกแล้ว
Yeah, I'm just.
เฮ้ยเที่ยงคืนเริ่มแล้ว คืนแรกคืนที่1
นะนะฉัน GST 1เที่ยวบินของคุณ
Flashlight กด F
กด
วิ่งกด Shift Interact กด E หรือไม่ก็คลิก โอเค โอ้ย เอาแล้วไหนมึงอยู่กูไหมเนี่ย
This place ain't scary.
ชี้มึงมองงี้ด้วย
No.
เฮ้ยมันมีอะไรบ้างเราไปสำรวจก่อนไหม เฮ้ย
มันให้เราปิดประตู
อะไรวะ ไม่เราต้องบริหารแบตเตอรี่ให้รอดพ้นคืนนี้อย่าเพิ่งปิดหมดถ้าปิดหมดมันจะแดกแบตเตอรี่จำได้ หลักการเกมเฟรดดี้ Power generator this way เฮ้ยอะไร เฮ้ย เดี๋ยวทำไมไฟกระพริบ วิ่งเข้ามาเงียบกริบไปแล้วมึง
เอ้อเสียงอะไรอะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเห็นคน ไป ไหวแล้วปิดประตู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  เฮ้ย กูเห็นตัวอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ เนี่ยไอตัวในหน้าเนี้ยเฟรดดี้บอกว่า ไปยังไงเราจะดูยังไงดูกล้องดิดูกล้องดิ ดูกล้องดูกล้อง ดูมึงอยากดูมั้งดูไงวะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
กูอยากดูกล้องมึงอะถอยด้วยมึงยืนบังกูเนี่ย
กูรู้อยู่
ขอดูบ้างถอยหน่อย เปิด ผีมาแดกแม่งไงสัสอยากดูไป ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนนะ อ๋อนี่ไง security office นี่ใช่ไหม ขอดูกล้องมั้งดิ โอ้ยคืนแรกน่าจะ easy อยู่ อ๋อมีกดเปิดไฟในนี้ด้วยเฮ้ยทำดีว่ะ โอ้ยเดี๋ยวกล้องมีกี่ตัวเนี่ย10ตัวเหรอชิบหายจะดูหมดไหมเนี่ยงู11 ตัว
สิบสาม 14 15
ถามจริง เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อะไร กูปิดนี่พอดี
กล้องสอง
อะไร
กล้องสองกล้องสอง
ฟังไหมฟังไหม
มันอยู่กล้องสอง
เดี๋ยวปิดก่อน ปิดก่อนปิดก่อน กลัว ไหนกล่องสองตรงไหนวะมีบอกไหมเนี่ยไม่มีด้วยใช่กล่องสองตรงไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเสียง เฮ้ยมันพังประตูเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไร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 ดัง
มันอยู่กล้องสองอะ
เดี๋ยวตรงนี้มันเป็นประตูเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนะอะไรนะ
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ลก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 แล้ว เนี่ยตรงนี้มีอะไรด้วยนะเฮ้ยชิบหายแล้ว Time is frozen เวลาหยุดเดินเหรอได้ยังไง ไฟแรงไม่หมดไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว เอาตายแล้วเหรอ
คืออะไรเวลาโดนแช่แข็งคืออะไรวะ
เอาชีวิตหายด้วย
แล้วคืออะไรเวลาโดนแช่แข็งวะ
นั่นสิเขาเหม็นสอนอะไรเราเลยเอา time frozen อีกแล้ว
Servers.
เอาไฟฉายไม่มีด้วยฮัลโหล เฮ้ยมึงมีไฟฉายไหม
แล้วมึงอยู่ไหนไม่มี
ชิบหายแล้วทำไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอาอีกแล้วเฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เห็น
กูโดนอีกแล้วปะเนี่ยโดนอีกแล้วปะเนี่ย เฮ้ยมันไม่เห็นวะ
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
เชี่ยมีหมดซอนนี้ด้วยเหรอ
ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
อะไร
ไอตัวแขนขายาวๆคล้ายๆตัวตลกอ่ะ
ทำไงดีเราต้องทำยังไงดี
ไม่รู้
ไฟไม่มีอะเดินไม่ได้เนี่ยมองไม่เห็นเลย
ก็คือมืดอันนี้คือมืดคือมืดจริงๆเลยอ่ะ
โอ้โหแล้วมันเดินอยู่แถวนี้ทำไงวะ เดี๋ยวไปทำอะไรไปไหนน่ะฮัลโหล ไปแล้วไล่หลักไปแล้วไล่หลักไปแล้ว
ไม่รู้กูวิ่ง
โดนแดก
ได้
เสียงอย่างดังโดนแดก เดี๋ยวเสียงเฮี้ยอะไรนะ
เฮ้ยอย่าไปตรงช่องนั้น
ฮะ
ไอ้เคไปปิดผ้าม่านตรงไปปิดผ้าม่าน
มาไหนมาไหน
เออนั่นนั่นน่ะปิดปิดมันอยู่นั่น
เอ้ย ปิดแล้ว อะไรนะมึงลงอยู่ไหน
กูเห็นมึงกูเห็นสว่างมากเลยตอนเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวมึงตายเหรอ
เออ
เอ้ามันมีสามหัวใจไม่ใช่เหรอ
ใช่กูตายไปสามแล้วไง
อะ โอ้แล้วทิ้งกันอย่างนี้เลยเหรอได้เหรอเนี่ย
เอ้ยประตูทางขวามันนั่งเลยมันนั่งเลยมึงต้องวิ่งอย่างเดียวไปปิด
เฮ้ยทำเอา เออเรียบร้อยแตกแน่ๆ โดนภาพเจ็บแปลกหน้าและเสียงดังมาก หูจะแตก
คืออะไรกูบอกแล้วมึงไอตัวตลกปะ
ไม่ใช่เฟรดดี้เนี่ย Generator เชี่ย
Generator เชี่ย
อะไรโผล่
โอ้โหเหี้ยสะดุ้งสุดตัวแล้วเว้ย
อะไรโผล่
ไม่รู้กูหันหลังไปแล้วแม่งลอยอยู่ตรงหน้ากูแล้วก็พุ่งใส่หน้ากูเลย กูยังฟังคำสอนไม่จบเลยนะมึงเอาแล้วเหรอ โอ้มึงสอนนานชิบหายเลย แล้วผีแม่งออกทั้งที่มึงยังสอนไม่จบเลย จบยัง โอ้จบสักที
นี่ห้องไฟฟ้าไปทางไหนเราต้องออกไปทางไหน
เดี๋ยวมาเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะเหี้ย เหี้ยคืนแรกมึงเอาแล้วเหรอ
ประตูปิดอยู่ปะ
ปิดอยู่ ชิบหายแล้วมันเฮ้ยมันชิบหายแล้ว ถอยกลูก่อนเลยอันดับแรก ไป generator รอเราอยู่เดี๋ยวมันก็รอเราอยู่เหมือนกันมันอยู่ข้างหน้า
เออเออเออเห็นละ
โอ้ยตายแล้ว
เราต้องไปทางไหน
บอก generator ไปซ้ายใช่ไหม
มันไปแล้ววิ่งอย่างนี้
เอาด้วยเอาด้วย เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ริกอีซ่อน
กูซ่อนไม่ได้สิ มึงซ่อนได้คนเดียว เดี๋ยวไฟฉายกูจะเหลือแบตก้อนเดียวแล้ว
ของคุณจะหมดแล้วเนี่ย
เปิดมากไม่ได้ต้องเปิดแค่แวบๆแล้วก็ไปต่อ
ทางไหน
เอ generator SOS อ๋อ generator มีเหนือกับใต้แย่แล้วลองแยกกันไปปะเนี่ยเดี๋ยวเสียง
ไม่รู้ค่อยไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว
โดนอะไรวะ
ทำไมกูโดนคนเดียวไอ้ตัวเดิมเลยเสร็จลูกตาเนี่ย
นี่ไง
เซานี่ไง Open the door Restart โอเคกูลังลี เดี๋ยวมึงซ่อนเหรอ
ไม่ได้ซ่อนกูก็ยืนข้างๆมึงเนี่ย
ไหนอะ จิบหายเสียงดัง
กูก็ยืนอยู่ข้างๆมึงเนี่ย
เสียงดังไว้ไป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  ไปฉายกูหมดชิบหายแล้ว
ไป
น้ำหน่อยน้ำหน่อยมองไม่เห็นมองไม่เห็นเลย ชิบหายแล้วซ่อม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  ไปฉายกูยังแล้ว เฮ้ยเอาแก้วเจียเอ้ย
ไฟติด
เห็นไหมเราเมื่อกี้
ไม่เห็นไม่มีอะไรเลย
กูโดนคนเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย อย่า jump scare หนักมากเกมนี้
ตรงนี้ตรงไป
แล้ว west มันคือตะวันตกนะไม่ใช่แปลว่านะไม่ใช่แปลว่าทางใต้ เฮ้ยตรงนี้ประตูนะรัดได้ไหม
ไม่ไปทางนี้แหละ
โอ้โหต้องจำแบบเลยเนี่ย
นี่ไงทางเดิมทางเดิม
ที่ไกลชิบหาย
ไป
เอ้ย เอาแบตเตอรี่หน่อยไม่ไหวแล้ว
มันออกมาแล้ว ปิด
เดี๋ยวใครมาอีกอะใครมาอีกอะ อยู่ห้องอาร์เคด เหรอเรื่องอะไรเรื่องอะไรต้องทำอะไร เดี๋ยวต้องทำอะไรปะวะเดี๋ยวขอดูก่อน เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
เอาอีกเหี้ยดับอีกแล้ว
จริงปะเนี่ย
ไฟฉายกูหมดแล้วนะ
เอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว อะไรกันเสียงอะไรกัน โดนอะไรกัน
ไม่โดน
เดี๋ยวเสียงเชี่ยอะไรเนี่ย
แต่กำลังโดน
กูจะไม่หันแล้วได้แต่กูหันแล้วกูโดนทุกทีเลย
ผมเองคืออะไรอ่ะ อ้าว
เรียบร้อย <laughs> กูได้เสียงคนโดน โดนอะไร
กูตาย
อ้าว
ไม่รู้
ถามจริง
มันขึ้นภาพหมีเออมันขึ้นภาพหมีเฟรดดี้อ่ะอยู่ดีมันก็ขึ้นโกลเด้นเฟรดดี้อ่ะ
กูลังรีบเอาแกกูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้วกูก็โดนแล้วเนี่ย
เห็นไหม
เสียงดังจิ๊บหาย
สีทอง
คืออะไรโหผีหลายตัวมากเลย แล้วไฟแม่งดับถี่สองครั้งติดบ้าปะเนี่ย
กูเพิ่งจะเปิดเมื่อกี้ดับอีกซะละ
ต้องเล่นจริงจังเลยนะถ้าจะเอาเล่นผ่าน
ใช่
ไป
เฮ้ย
ใหม่ เมื่อกี้ยังรีไม่เสร็จเลยแม่งมาลองหน้าก่อน แสดงว่าแต่ละตัวแม่งรับมือไม่เหมือนกันอะเหมือนในเกมหลักมันอะ ก็เลย ไปจะหมดแล้วไปยัง
ไป
ไปไปติดแล้ว
เอาติดเฮ้ยไฟฉาย
เดี๋ยวทำไม
ไอ้เคไฟฉาย
เฮ้ยสวย ต่อลมหายใจเล่นไฟเป็นสีเนี่ย
เออ
ลอกปะเนี่ย เห็นนะ เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวมันเวลานับแล้วดิมันไม่ได้เวลาฟอร์เซนแล้วอะ เกี่ยวไหม
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะเรียนละ ไหนมีไฟฉายอีกไหมเฮ้ยเดี๋ยวเชี่ยผีเป็ดอยู่ตรงนี้เหรอ ไหนกลับตรงไหน <laughs> จำทางกลับไม่ได้ นำทางหน่อย
อ่ะอ่ะตามป้าย
อย่างงี้ป่ะกลับทางเก่า
เออตรงไป
ไปเลย ไม่นำหรอ
ไม่มีไฟฉายมึงมีอ่ะไป
ก็ไฟก็ติดอยู่เปล่าวะ
เผื่อดับ
อ๋อให้กูเก็บเพื่อให้กูนำใช่ไหม
ใช่ <laughs> เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
เอาดิจำใส่หน้า เดี๋ยวอย่าวิ่งมากเลยเดี๋ยวโดนโผล่ตรงหน้าต้องวิ่งหนีไม่ทันอีก วิ่งเท่าที่จำเป็น
เสียงอะไร
นั่นน่ะสิ เฮ้ย
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเอาอีกแล้ว อ่ะ
อ้าวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยผ่าน เอาผ่านงง
ผ่านเฉยเลย
แล้วก็โดนจำหนึ่งทีผ่านเลยเสร็จ
กูตกใจคิดว่าตายหาซะแล้วอ๋อผ่านเฉยเลย
อีเอาวะยากแค่ไหนก็ผ่าน
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ยากแค่ไหนนะยากเกินนี่แค่ด่านแรกอะเนี่ย
เออคือแรกมันหลอกกูขนาดนี้เหรอ ถ้าชอบคลิปของผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ